สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีไม้มาแบ่งกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กับไม้อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลย ไม้ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ค่ะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ แล้วก็เห็นเส้นกระดูกลายชัดเจนแบบนี้ คุ้มทรัพย์ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมนะคะ กัดสีแดงแล้วก็มีกระดูกสีขาวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ คุ้มทรัพย์ของเราไซส์นี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ วันนี้เรามีโปรพิเศษค่ะ คุ้มทรัพย์ไซส์นี้นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะ วันนี้เรามีโปรพิเศษมาแบ่งกันที่กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีนะคะ นี่นะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ วันนี้โปรพิเศษนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีนะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูต้นไม้บอนสีต้นไหนที่มีชื่อว่าอะไร อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ